โอเคอ่ะ เรียบร้อยฮะท่านใดเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกแนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูนะดูแลสุขภาพสตรีคนท้องวัยทองมีบุตรยากปวดท้องประจำเดือนตกขาวผิดปกติ ติดเชื้อ HPV เป็นซีสต์ที่มดลูกเป็นก้อนที่มดลูกนะฮะ วางแผนครอบครัวคุมกำเนิดนะครับ ฮอร์โมนผิดปกติ เมนไม่มาเมนมาน้อย เมนมาเยอะเกินไป นี่เป็นเรื่องของฮอร์โมนนะครับประมาณนี้ นะ โอเค อ่ะ ท่านแรกนะฮะอ่ะ อีกอย่างหนึ่งฮะรบกวนทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะปุ่มตรงนี้เนาะต้องการให้ถึง 300,000 follower ฮะ 300,000 นะ ปีนี้ซึ่งตอนนี้ 250,000 แล้วอีก 50,000 เท่านั้นเย้เอาเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่า ผู้ติดตามถึง 250,000 แล้วนะครับโอเค ดีใจดีใจเพิ่งเห็นเลย นะท่านใดเพิ่งที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยนอกจากกดติดตามแล้วสามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าขายของกันเต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นมาคำถามแรกคุณหมอครับเพิ่งตัดมดลูกรังไข่ หนึ่งข้างตอนนี้พักฟื้นอยู่เมื่อไหร่จะมีน้องหรือสัมพันธ์กับคุณพ่อได้ก็ อันที่หนึ่งอ่ะแล้วแต่ว่าเราผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องหรือว่าผ่าตัดผ่านกล้องเพราะว่า ผ่าตัดผ่านกล้องก็จะ ฟื้นตัวได้เร็วกว่านะครับนะบางคนถามว่าคุณหมอทำไมผ่าสองกล้องเนี่ย เราถึง พักฟื้นได้เร็วกว่าแต่ว่าลูกดูแล้ว เรามีอุปกรณ์ในการวาดรูปเราก็ต้องวาดนะ อ่ะนี่นะฮะ นี่คือท้องเรา นะนี่คือท้องเรา นี่คือสะดืออ่ะผ่าตัดสมมติว่าเราเป็นผ่าตัด เปิดหน้าท้องนะไม่ว่าจะลงแบบนี้นะฮะหรือว่าจะลงแนวบิกินี่ก็ตามนะ เวลาผ่านไปฮะเราจะผ่านชั้นหลายชั้น วาดรูป นี่อันนี้ดูด้านข้างฮะอันนี้ผนังหน้าท้องเรา นี่ฮะ อันนี้คือชั้นผนังหน้าท้องนะและข้างในนี่เป็นแบบมดลูกเป็นลำไส้นะ นี่ฮะผ่านเข้าไปคือผ่านชั้นผิวหนังนะ แล้วก็จะมีชั้นกล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้ นะฮะโอเค แล้วตรงนี้นะฮะนอกจากชั้นกล้ามเนื้อก็จะมีชั้นชีทเราเรียกว่า rectus sheath นะ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะมี เยื่อบุนะฮะใน ช่องท้องอีกนะเรียกว่า peritoneum คือสรุปว่าผ่านทุกชั้น และทุกชั้นสมมติว่าเราลงแผลแนวตั้งนะฮะ แผลข้างนอกยังไง แผลข้างในก็ประมาณนั้นฮะ นะแผลข้างนอกยังไงดูตรงนี้นะ แผลข้างนอกยังไงแผลข้างในอย่างนั้น สมมุติว่าผ่าตัดแบบ ลงแนวบิกินี่เหมือนกันนะ Pfannenstiel นะฮะ เวลาเลาะนะฮะเราก็ต้องเลาะขึ้นไป เลาะขึ้นไปฮะ อันนี้ก็เลาะขึ้นไปสรุปว่า แผลข้างนอกมีความต่างกัน แต่ว่าแผลข้างในคล้ายๆกันฮะคือเลาะเพื่อเปิดหน้าท้องสมมุติว่าแผล10 เซนเราก็จะเห็น10 เซน กลับกันฮะถ้าสมมุติว่าผ่า2กล้องนะผ่า2กล้อง เจาะรูทำฮะ มีประมาณสัก3รู 3-4 รูอ่ะก็แล้วแต่ว่า ผ่าด้วยเทคนิคไหนนะฮะบางคนผ่ารูเดียวด้วยซ้ำนะเขาเรียกว่า single port โอเคฮะ วาดรูปให้ดูฮะ ถ้าสมมุติว่าเป็นผ่าตัด2กล้องนะ แผลเท่านี้ฮะ อันนี้ประมาณ1เซนหรือ5มิล แล้วก็มีเล็กๆฮะอีก5มิล แล้วแผลหน้าท้องกับแผล ที่ผ่านไปข้างในฮะ ไซส์เท่ากันฮะก็คือ อันเนี้ย1เซนฮะซึ่งตรงเนี้ยบางมากฮะ1เซนนี่หมอเข้าตรงสะดือเนาะทะลุไปตรงเนี้ยฮะเขาไม่มีกล้ามเนื้อแล้วก็ไม่มีชีท นะฮะเพราะนั้นทะลุไปเลยตึ๊บตรงนี้ ส่วนรูเล็กๆตรงนี้ฮะเราก็ผ่านนะแต่ว่าเนื่องจากรูมันเล็กมากนะฮะ เย็บแค่ผิวหนังข้างนอกบางคนไม่เย็บด้วยซ้ำแปะเทปได้เลยนะครับนะ ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่าทำไมผ่าตัดเปิดหน้าท้องกับผ่าสองกล้อง ถึงมีความเจ็บแตกต่างกันนะก็อธิบายภาพประมาณนี้ นะ นั้นท่านแรกที่ถามว่าเมื่อไหร่จะมีได้1ฮะขึ้นอยู่กับผ่าชนิดไหนอันที่2ฮะผ่าง่ายผ่ายากนะ เข้าไปในช่องท้องแล้วเจออะไรบ้าง เนาะ อ๋อ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้แบบทำยากไม่มีอะไรนะอาทิตย์เดียวฮะหมอให้มีกิจกรรมได้เลยนะครับเพราะว่า แผลที่มดลูกก็จะ เพราะเราผ่าที่ส่องกล้องเนาะมดลูกเนี่ยแผลก็ไม่มีนะครับนะแผลในช่องคลอดอาจจะมีได้นิดหน่อยนะครับใช้อุปกรณ์จับมีเลือด ได้บ้างเล็กน้อย แต่แผลหน้าท้องไม่มี นะครับนะแผลหน้าท้องไม่มีเพราะว่าแบบให้มีกิจกรรมได้เลยนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ โอเคสวัสดีนะคุณ ทิพย์ ใช่ไหมคุณทิพย์เป็นคนไข้หมออยู่เหรอโอเคฮะสวัสดีครับขอบคุณเค เลยแคทนะฮะทุกท่านนะครับเย้ ลบ ท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ นะฮะหนึ่งเรื่องผ่านไปนี่คำถามเดียวนะ เดี๋ยวนะเช็คนิดนึงครับ มีเคสแล้วพี่ โอเค นะฮะมีคนไข้ฮะ ต้อง ไปแล้วฮะ <laughs> มีคนไข้มาคนไข้หมดแล้วฮะก็เลยตอบคำถามไม่ถึง30นาทีขออนุญาตไปตรวจคนไข้ก่อนนะครับขออภัยด้วยบ๊ายบายนะแล้วเดี๋ยวพบกันอีกทีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ